สวัสดีครับ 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 ท่านผู้ชม ณ บัดนี้ท่านจะได้เข้าสู่ในการบรรยายนะฮะ การซื้อขายหุ้นนะฮะ การซื้อขายหุ้น ซื้อขายทองนะฮะ ซื้อขายเงินค่าสกุลเงินต่างๆทั่วโลกนะฮะ และก็เงินนะฮะ น้ำมันนะฮะ น้ำมันนะฮะ บริษัทโด่งดังทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ไปนะฮะ จะเป็นหลักการการซื้อขายหุ้นนะฮะ การซื้อขายหุ้นนะฮะ จะเป็นการซื้อขายทองก็ได้นะ บริษัทก็ได้นะ ที่โด่งดังทั่วโลกครับผม นะฮะ นี่ก็เป็นเส้นกราฟนะฮะ ทองโกนี่ฮะ โกนะเส้นกราฟทองนะฮะ อันนี้ก็เป็น MTC MT4 นะครับ MTC MT4 นะครับ นะฮะ ถ้าท่านจะเข้าสู่ตรงนี้ การซื้อขายหุ้นนะ จะเป็นหุ้นด้วยเงินโบนัส 1,500 usd นะครับ 1,500 usd นะ 1,500 usd นี่นะครับ 1,500 usd เป็นฟรีนะฮะ ฟรี ท่านจะเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้ามากระบวนการซื้อขายได้บัญชีมาลงตรงนี้นะครับ หนึ่ง ท่านจะต้องเปิดบัญชีนะครับ เปิดบัญชีนะฮะ นะ เปิดบัญชี นี่แหละ ท่านจะต้องเปิดบัญชีนะฮะ จะต้องใช้อีเมลนะฮะ ใช้อีเมลนะครับ เนี่ย outlook.com นะฮะ outlook.com นะ ท่านต้องสมัครอีเมลก่อนนะฮะ ท่านต้องมีอีเมลก่อน outlook.com นะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้ามาสู่การซื้อขายหุ้นฟรีนะ แต่บัญชีเป็นของท่านนะครับ บัญชีเป็นของท่าน นะ <coughs> บัญชีจะเป็นของท่าน ได้กำไรเท่าไหร่ก็จะเป็นของท่านนะครับ เป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นเป็นกี่ร้อยล้านพันล้านเป็นหมื่นล้าน มันก็เป็นของท่านหมดนะฮะท่านจะได้บัญชีนะครับ ท่านจะได้บัญชี ก่อนที่ท่านจะ ซื้อขายหุ้นด้วยเงินโบนัสนะ 1,500 USD เนี่ย ท่านจะต้อง สมัครอีเมลนะจะต้องมีอีเมลเป็นของตนเองนะฮะ ตอนนี้ ต้อง ทำอีเมลก่อนนะฮะ ท่านต้องทำอีเมลก่อน หนึ่งก็ต้อง นะ หนึ่งก็ต้องสมัครอีเมลนะฮะนี่แหละครับ อีเมลนะ ท่านจะต้องสมัครอีเมลก่อน นะฮะอีเมลนะฮะ เนี่ยต้องใช้อีเมลนะครับ เนี่ย หนึ่ง สมัคร นะฮะ รับอีเมลจาก outlook.com ก็ได้ นะ นี่การสมัครอีเมลนะฮะ อีเมล นะฮะ password นะครับ password นะฮะ เดือนเกิดนะฮะ วันเกิดฮะวันที่ฮะ ปีฮะปีเกิด ฮะ นี้ ปีเกิดของท่านนะครับอันนี้มันของผมนะครับ ท่านจะต้องใส่เดือนเกิดปีเกิด นะฮะเดือนเกิดวันเกิดปีเกิดของท่านนะครับอันนี้มันเป็นของผมนะครับ แล้วก็ next นะฮะ ใช้ชื่อนะฮะชื่อนามสกุลนะฮะ ของท่านนะฮะ ชื่อนามสกุลต้องเป็นของท่านนะอันนี้มันเป็นของผมนะครับ นี่ครับ การลงอีเมลนะฮะ นะฮะใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ อีเมลนะฮะอีเมลสำเร็จแล้วนะฮะ ได้อีเมลมาแล้วนะฮะ ได้อีเมลมาแล้วฮะเนี่ยนะ แล้วก็ บันทึกไว้บันทึกอีเมลไว้นะฮะ เบิร์ด บันทึกอีเมลไว้นะ เมื่อท่านได้อีเมลอย่างนี้แล้วนะครับ ได้อีเมลตามนี้แล้วนะ เราก็ไปที่